วันนี้มาสำรวจมะละกอกัน กำลังออกผลเลยค่ะ แต่ว่าทำไมใบมันเหี่ยว แปลกจังเลยทำไมใบเหี่ยว น้ำเยอะไปหรือเปล่าฝนตก ดินแฉะ แต่ว่าข้างบนนั้นไม่เหี่ยวเนาะ อาจจะเป็นใบเริ่มแก่ก็ได้ ก็จะไม่พะวง ต้นนี้เป็นต้นผู้แน่นอนเลย มาดูสิ โอ้โห นั่นอะไรอยู่บนนั้นอะ อุ้ย นี่ก็คือปัญหาหนึ่งของการปลูกมะละกอนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวยายเอาอันนี้ ต้นนี้มันเป็นต้นตัวเมีย เพราะฉะนั้นดูดอกแล้วเป็นดอกตัวเมียเราไม่ควรจะให้หอยขึ้นนะคะ เอาหอยทิ้งให้หมดเลย ขึ้นมาทำไมจ๊ะ ขึ้นมาทำไมเจ้าหอย โอ้ ถ้าขึ้นน่ะ ต้นตัวผู้ขึ้นได้ แต่ต้นตัวเมียนี่ห้าม เอาไว้กินผล ก็ขึ้นมากินน้ำเลี้ยง อ้าว ลงไปละ เป็นต้นตัวผู้นี้ก็ไม่ห้ามเนาะ ไหนดูต้นนี้สิ เริ่มเป็นผลเลย อันนี้ได้ 3-4 ผล 3 ผล หอยไม่มีนะคะ ต้นนี้ มาดูต้นนี้ ต้นนี้เล็ก เดี๋ยวดูสิ มีดอกให้เห็นไหม อู้ ต้นนี้ก็เป็น <coughs> ดอกตัวเมียค่ะ ต้นตัวเมียได้กินผลแน่นอน มาดูต้นนี้ต้นตัวผู้ โอ้โห เฮ้ย จักกะดีเลย อู้ แต่ว่า คุณยายก็จะปล่อยให้เขาขึ้นเนาะ ดีแล้ว อันนี้มันเป็นต้นตัวผู้ ให้เขาขึ้นเถอะ เขาจะได้ไม่ไปขึ้นต้นตัวเมีย แปลก เหมือนกับรู้ใจคุณยายเลย โอ้โห เฮ้ ขึ้นมากันอะไรมากมายแบบนี้ล่ะคะ แสดงว่าเขาชอบเกสรหรือชอบดอกตัวผู้ มันอาจจะหวานก็ได้นะคะ คุณยายก็ไม่รู้ คุณยายก็จะไม่เขี่ยเขาลงค่ะ กี่ตัวนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ตัว 12 ตัว แย่งกันกิน ให้ดูสิ ต้นนี้ ต้นนี้ตัวเมียค่ะ เห็นไหมคะ มีผลแล้ว มีผลแล้ว หนูออกผลผลิตแล้วจ้า คุณยาย <laughs> คุ้มค่าเหนื่อย ต้นนี้ก็ตัวเมียค่ะ สองต้นละ ข้างบนนั่นก็คือต้นองุ่นนะคะ เถาองุ่น อันนี้ก็ต้นตัวเมีย แต่ว่าต้นยังไม่โตพอที่จะ เขาก็สูงเท่าๆกับคุณยาย แต่ว่าแน่นอนค่ะ ดอกตัวเมีย คุณยายดูดอกเขาออกดูเป็นนะคะ เห็นไหม ข้างบนนี้คือเถาองุ่น เถาองุ่นกำลังงาม สัปดาห์ที่แล้วคุณยายก็เอาปุ๋ยหมักมาใส่นะคะ ใส่โคนต้นเขา อันนี้ค่ะ โคนต้นองุ่นค่ะ ปิดเอาไว้กันไก่นะคะ ทั้งแมวด้วย แมวนี่ชอบเขี่ย อากาศปลอดโปร่งค่ะ องุ่นจ๋า เมื่อไหร่จะออกดอกคะ อันนี้เป็นพันธุ์เขียวนะคะ องุ่นพันธุ์เขียว เพิ่งเอาต้นมาลงได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ ตอนนี้เขาติดแล้ว ติดแล้ว เดี๋ยวหนูก็จะออกดอก เดี๋ยวหนูก็จะออกช่อดอกนะคะ แล้วก็จะมีผลให้คุณยายได้กิน โอ้โห มีผลเร็วๆนะจ๊ะ องุ่นจ๋า คุณยายชอบองุ่นจ้า แต่ว่าเลี้ยงองุ่นนี่ยาก โรคเยอะ โรคเชื้อรามั่ง ทุกอย่างเลยค่ะ เวลาออกดอก แม้แต่ยอดนะคะ พรุนให้เขาออกยอดนี่ก็ต้องฆ่าเชื้อนะคะ พอจะออกดอกก็ต้องฉีดพ่นอีก พอออกผลก็ฉีดพ่นอีกนะคะ องุ่นนี้เป็นพืช เป็นพืชเกษตรที่เอาใจยากค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นทดลอง อีกต้นหนึ่งที่ปลูกเอาไว้อีกบ้านหลังหนึ่งเป็นช่อดอกออกเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็คงไม่นานเนาะ องุ่นจ้า สุดท้ายก็ต้นองุ่นนะคะ คุณยายก็จะปิดคลิปแค่นี้นะคะ